พี่น้องเอ้ย ตกลอกกระแตว่าไม่ตับ ไปทั่วที่ผู้เรียนเขา
อยากไปเฮ็ด
เป็นยิ่ง
พานเปเขา ขัวให้กิน เฮ็ดแซ่บอยู่แนวนี้มัน
ไม่เมาหรอกทางไฟ เห็นแล้วไม่เห็นแล้วบ่เปลี่ยน
เดี๋ยวเอาคนไข้มาตำเครื่องขัวเด้อเดี๋ยวสิพากันอีก บ่มีแล้ว
นี่อยากมันตัวมันคำ
นะมื้อนี้กินข้าวเที่ยงบ้านป๋าจวนครับ
โอ้ยบ่ได้
ก้อยหนู
เมื่อ
ก้อยหนูก้อยหนูย่างละก้อยครับ
นี่จาก
ย่านเรา นี่เขาย่านเรา
รวมทั้งไง
อ่ะตัวนี้เพิ่นสิฟัก ปิ้งแล้วก็สิฟักก้อยนะครับ หากินยากหนูหวายหนูหวาย ม่วนนี่หากินหากหญ้าคาหากินหากไม้ครับเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพร จั่งมันเงียบอยู่
เงียบอยู่ผู้ใดไม่ตากลับขึ้นมาเลยบาด
อืม
ฮะ พูดอยู่
อันนี้ฟักก้อยครับฟักก้อย มีแต่เนื้อ เนื้อหลายเนื้อหลาย หนูบ้านเรานี่ล่ะครับหนูบ้านเราหนูหวายหนูหวายหนูป่า หนูป่าหนูป่า อืม
ใส่เครื่องนึงเครื่องนึงก็ไปโรยหนา เครื่องนึงหนาหนาก้อย
โอ้ยน้ำพริกเกียร์แก้ว
ข้าวหรอบ่
อืม
บ่บ่ครับ
ข้าวเอามันจะปีเด้
ผักบ่เหลียวเด้
อ่ะหลังจากที่เมนูนี่คือเมนูย่างครับ ย่างจนสุกแล้วก็มาฟักมุนๆ แล้วก็มาตำใส่บักม่วงครับ เขาเอิ้นว่าก้อย แต่ว่าก้อยแบบตำมันจั่งนวล เมื่ออายุอานามหลายขึ้นแข้วบ่ค่อยดีนำ <laughs> ตำให้กระดูกมันอ่อน <laughs> มันจึ่งหยำง่าย ก้อยนั่นล่ะครับก้อยหนู แต่ว่าเราใช้แบบตำครับ ใช้แบบตำมันจั่งนวล
มันคือตำคู่มือก็สมจนกินบ่ได้แล้วสิเฮ็ดก็ได้
เว้ยนี่มันก็โคน
หมูก็สิโปะอยู่ แก้วเงี้ย
เจียวแง่ เจียวกระปอมเจียวหนู
อย่างนี้
นี่ก้อยหนูด้วยนี่เด้อครับ
แฮ่งตำแฮ่งฟูขึ้นเนาะ
อืม
หกหน่อยโพดแล้ว เอา ดูสิ
เออ
โอ้ยโอ้สุดยอด
เอาบ่ทันได้คั่วข้าวคั่วตัวนี้
ผมมาเด้อ เซฟพุทธบก
เชฟหลุดโบก
นี่เซฟพุทธบก โอ้ย
มีหนาวมันยังหนาวอยู่ ไม่อยู่ในสวน ไปยังดูเขาหาหาบ่หรอ
ถามแล้วเมื่อวานก็ถาม
นี่สุดที่แล้วว่า
จังมือจังสิแล้วว่าซั่น ว่าสิหาขอกินซุ่งไปปลูกอยู่ เขาน้ำไว้มันคือสิได้กินยำแลงกินแหนงกินเหลืองไปซั่น แม่นเอาฝุ่นใส่
หาให้มันนั่น
เดี๋ยวสิเอาไปอยู่ดอก เดี๋ยวมาเฮ็ดบัดรุ่นก่อนจะสิเอาไป
ท่วมอีกแล้ว
ตัวที่คั่วเราสิคั่วใส่หน่อไม้ครับ หน่อไม้ยามนี้ก็หายากมีแต่แหนง
มันยังเอามาทำไม
แหนงก็แหนงแหนงใหญ่โพด เอามาค่อนเอา
ไปย้อน รอไว้บุญ
น้องสิมหุ่นที่
อันนี้เราสิใส่อ่อมหนูกับคั่วหนู ใส่หน่อไม้ บางคนเขาบอกว่ามีหวายก็ใส่หวายก็ดี แต่ว่าเราบ่มีหวายก็ใส่หน่อไม้เอา
หนูใส่ลงใหม่
ใส่แบบสดสดนี่ล่ะ
ถ่ายไว้อยู่ในโทรศัพท์
ไม่ได้ไปไหนค่ะ
ไปออกประเทศไทยมา
ว่าท่านนอน น้ำปลามัน
มันก็วางอยู่ครับ ไปเอาเรื่องมันมาจากไหน
เฮ็ดสวน
ไม่เห็นว่า
เอาไม่ต้น
ถ้าทนเนาะไป
กินอะไรละมันเดี๋ยวนี้ กินมันอยู่บ่หรอ
กับว่าเออแต้มแต้มรับตายเลยว่า
จังหลอกจังมุนมุนบ่ได้มุนมุน
นั่งแค่เกี่ยวตัว แต้มจุดหนึ่งอะนะว่ามันขันออก แต้มหัวมันไป
แกงตัวแล้วถูกแนวนี้ คันน้ำยานางใส่ไปยังกระสัก
จังซั่น
แกงเลยวัน แกงหน่อไม้แซ่บเลยแกงแหนงหน่อไม้
มันแซ่บไปยามนี้
ยานาง
ก็ยังว่า
ไปเห็นไปเห็น
อยากหากินซุ่งไป
ย้อนมือเนาะ
อย่าไปด้วย
ปลูก
ย้อนมือจังไง
พอแล้วทุบแล้ว
แนวมืออื่นสดกันนะ
เอาเครื่องทุบ
พ่อเราก็ดีเอ้ยเนาะเป็นลั่งดีกว่า
อย่างเลยเมื่อ
นั่น
ไปไปกินไป
อย่างเลยเมื่อ
ไอ้โอ้ตัวนี้ก็นอนเหนียว
ต้องใส่หอมแดง
โอ้ยไปตามเครื่อง
แต่ผมบ่ถนัดปานใด
ไว้เอาไหม
กระบวนการการคั่วครับ พานเทคั่ว
มันเหลือ
เฮ้ยมันหน่อยเด้น่ะ
ที่ละบอกเออ ซ้ำนั่นละ มูลมันกวางแค่ได้ดี
ไปล่าสุดไปเขาเฮ็ดสะพานขามตะกี้สะพานน้อยๆนี่เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดสะพานโค้ง หรือเราไปมากันละ
ครับ
เห็นแล้ว
แดง
อ่า
พากันไป
เออหา
กัดหวยห้องคนแล้ววันมันห่อน
ก็เที่ยวอ่ะ
มันใกล้มาตรงลูกหัวมันอยู่
ใส่ไรใส่ไร สบายหรอก
หาสอบที่สอบแบ่งกันในใส่ปุ๊บบ่ได้ตัดยูค่าได้ปีนี้
ตัดยัง
ยูค่าบ่ใหญ่
อ่ะ
สุดนี่
ผ่านที่สิปรุงก้อยครับ ก้อย หลังจากที่ ใหญ่ไทยเราตำใส่บักม่วงครับ บัดนี้ก็สิ เข้าสู่กระบวนการการปรุง ก้อยหนูหวาย หนูหวายหนูขม
ว่าได้ไปเบิ้งลอตเตอรี่กันจะเอาไปเปิดเบิ้งว่าเจ้าได้สองใบหกหนึ่ง
คือ อืม
คือฝาโลกแล้วมันเลขหกเก้าหนึ่ง
เออ
บอกไม่ได้หาบ่ได้บ่ได้อันไม่ได้อันมันมังกรนั่น
เราวิ่งไม่เราวิ่งหมด
เอานี่ไปเจ้า แล้ววิ่งอ่ะมาสามใบ จกไปในกระเป๋าได้มาให้
หอมข้าวคั่ว
อืม
สามใบสี่ร้อย ไอ้จดมันว่าให้กูใบหนึ่งเนี่ยนะเรื่องบัตรไอ้จดจดไปใบหนึ่ง
อืม
แต่ว่าโต๊ะกูบอกหกเก้าหนึ่งมาเห็นหรอ
เอาละสองตัวก็เอาละ
เข้าไปที
ไม่ดีเลย
อืม ตัวที่ถือว่าธรรมดาเด้อลอตเตอรี่นี่
ที่รถได้แค่ใบสามใบ
ขนาดไปซื้อไว้เย็ดเสียก็ยัง ตรวจมันยังบ่ถือขนาดหาลอตเตอรี่ว่าเห็นนี่นี่มาหาหัวมันดอกบ่ได้เลย
เสียได้ใบ ตุ้นได้ใบหนึ่ง
จิ้มส่วนหน่อยนี่ส่วนหน่อยนี่ เก็บดอก
เต็มนั้นไม่ธรรมดาที
เด้อไปใส่มาเด้อ
เสียบของหมดเด้อ แล้วมึงเมืองวันก้อนอยู่ ลองงดอัน
ของหวาน
น้ำขาว
ไหว้ไหว้ข้าวเหนียว
ไพ่มากินปะ
ไหวกินก่อนเด้อ
ไหว้ข้าวเหนียว
หวานหวาน
อันนี้แหละก็กินอยู่มือข่อย
ไม่เป็นหวาน
หวานหวาน
อยากลองนอนอยู่เนี่ย
มือข่อยเกิดมือมันเอ้า โอ้ยดันแห้งไปตรงนี้
ลำน้ำเข้ามา
นี่เอ้า
ของหวานนี่น่ะ
บอกเมื่อกี้ อะไรได้ทีไรก็ยังเงินปล่อยกับฟอมนี่นะเขาคือใจ
เอาของหวานให้กิน เอาของหวาน
ไปแล้วไปแล้ว
เอาของหวาน
เออเข้มเลย น้ำตกพอดี
ก็กินแนวรองลงน้ำ
อ่าเรื่องนี้ก็อะไรไม่จับผม
ครับ
เด้อพี่น้องกินก้อยหนู
ไหว
ไหว
ขัวขัวกับก้อยหนูหวาย หนูขม
มองก็สามร้อย
อาหาร อาหารชั้นดี ยังผสมอยู่
บ้านป่าจวนครับบ้านแขมเขื่องใน กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยง ขัวหนูหวายกับ ก้อยครับก้อยก้อยเมนูก้อย
ตัวนี้ได้หน่อยตัวฟัน
หาต้นหอม
ว่าสิโทรบอกตอนคือที่ตีว่านำน่ะ โทรไปหอมหอมเนี่ย
อาจารย์เจ้าก็ต้อง
ไหนนะเนี่ยมัน
มันป่วยแล้วมันปล่อยไปบนหนักก็ดีเนาะ
จะสิหลายบ่หลายบ่
เฮ็ดแม่ข่อยเลยเนาะคนได้ข่อย
เบาตุ๋ยลงเสียได้มือนี่ อืมโอเคเบิก ลงซะ มันลงมันลงมือนี่มันลงบ่ดีดอก ปะ
มาหลาย
สั่งกองให้พุ่นเลยสั่งกองให้ผมมากินข้าว
อืม
สั่งมาเลย
บอกขามันตั้งมัน
คิดอยู่ไปแล้วว่า
โอ้ยพอแล้วครับพอพอ
ยังแดดอยู่ ขี่รถ
หลับเป็นทางนี้
หาไว้ๆ
คือรถจะไม่หาหวอดหวอดเลย
เปิดกระจกไว้หลายยังยัง
เปิดยกเลยมันยกเลย
มันบอก เอาเปิดแอร์ให้เย็นแอร์
อืมเดี๋ยว
ว้ายมามาหลับ
คนเรา โยเราหยอดมันกดกลับมามันหามาทางตายกู
อืม
ที่เราทางมันเราอีเลยว่ะ
เคยนอนย่ำเดี๋ยวอย่านอนย่ำนั่นเลย กระเว้นนี่ได้
นอนมาหอดอยู่แปรเลย
ไม่ไหล
หลับไม่เลย
อยู่ไหมบอก
บ่ให้บ่เห็นนอนเป็นจังเที่ย
เมื่อ หยอดน้ำข้นให้ดับเอาขึ้นอย่างนี้อย่างนี้
อันนั้นแสดงว่าเราได้ว่ะเนี่ย
มันนอนเลยมันจะมือหาชั่วโมงก็ดีแล้ว
มันก็ตามก็สีเนาะ
อืม
ผมที่จะมองไม่ใช่ มาจังมาก็สินอนแล้วล่ะ
อืม
คิดหนาแล้วล่ะ
นอนอยู่ข้างไปกินแค่แค่อยู่
โอ้ยถึงคือกับ
เลยขึ้นยังไงไปเลย
สมากมันอยากจะกองขวดดึกดื่นที่ขึ้น
แง่ห้องมาบ่ซื้อห้อง
อืม
ห้องสองห้องเออ
ได้เขายังอยู่บ่
ล้างหอยมันเด้อ
เรื่องเงินเจ้า
อืมหอยเลื่อนลงเลยเนี่ยได้อยู่นั่นถ้าเงินแหมันจะหอยมันได้รวม
รู้เราเลย
บ่หลามันหอยลงมาเลยตา หอยลง รถเลย
ขัดห้องยัง
แต่ว่าแหที่ เป็นตรงไหนได้มันบ่ค่อยได้ บ่คือเอ็น
กัดห้องอันอืมคืออันมันพยีซองหน้าพยีซอง
แล้วตามจ้อยอ่ะคนสูบน้ำ
อืม อืม มันเตะเฮ้ยยังไงล่ะ ก็จะบอกขอโทษนี่
ยังไปเบิ่งอยู่มือไปกินข้าวเต้น
ต้องขาแหไว้
ได้คือขาแล้วแหเอ็นแล้ว
กัดเวียนลุ่มแล้วก็ ก็มีอยู่ผืนหนึ่งบนเดียว
แหเอ็นเอา
เอ็นไปได้กระขา ผมหลายบ่